กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับช่องไม่มีสาระวันนี้ก็อยู่กับ RDFC เช่นเคยนะครับอยู่กับDiamond 1นะครับผมท่านผู้ชม Diamond 1สูตร heroic นะโอเคก็ชื่อก็ BBR อะไรไม่รู้ก็ Diamond 1นะครับผม ก็มาดูกันมาดูตัวละครกันเลยนะครับตัวละครก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคประมาณนี้เลย ผมว่าผมใช้สกายเลอร์เดี๋ยวผมชอบสกายเลอร์มากกว่านะครับท่านผู้ชม โอเค ประมาณนี้เลย เปลี่ยนเป็นนี่แหละนี่แหละนี่แหละสกายเลอร์สวย โอเคไปดูแต่งตัวกันเลย ไปดูแต่งตัวนะครับผมแต่งตัวก็ชุดก็มีประมาณ100นะครับผมเสื้อก็จะมีประมาณ100นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคประมาณนี้เลย อันนี้ชุดนักแข่งกับบอกว่านักแข่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ โอเค อันนี้ก็เป็นท่าทางนะครับผมท่านผู้ชมท่าทางก็จะมานี่เลยอันนี้ก็กระเป๋านะครับผม โอเคแอร์บอร์ดก็ไม่มีโอเครถนี่มันเสียงดังมากเลยท่านผู้ชมไม่ค่อยชอบอ่ะ โอเคไปดูสัตว์เลี้ยงโอ้โหมีแพนกวินนะ ของดีครับท่านผู้ชมมีแพนกวิน โอเคไปดูอาวุธปืนโอ้โห M4 ล้าน2 AK ล้าน1 M14 ไม่มีสกา วิกอซาล้าน1 XM8 ผมว่าผมน่าจะเล่น M4 แหละไอดีเนี้ย M4 ไปดู SMG นะครับผมก็ของประมาณนี้เลย ลูกซองโอ้โหลูกซองบวก damage 2นะอุ้ยดีดิโอ้ยซองดีแท็กครับผมอุ้ยเอาตรงๆโอนะโอนะ ได้อยู่ได้อยู่ ไอวอลอุ้ยมีไอวอลขั้วด้วย ดูดิท่านผู้ชม เย้อย่างเท่อะ โอเค ไปกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมข้างหน้ามีนะข้างหน้ามีนะ เปิดไป โอ้ยไม่โดนหัว ไม่โดนหัว หัวแตกสวย
แดงแป๊ดเลย
โอ้แดงแป๊ดบ้าบอโดนหัวโดนตัวเม็ดนึงเมื่อกี้ <laughs> ไปน้ามีนะมีนะเปิดไปหัวแตกโอ้โหแดง เปิดไปหัวแตกโอ้โหไม่ตายหัวแตกโอ้โหอันนี้แดงแป๊ดของจริง แตกแตกหนึ่ง แตกหนึ่ง แตกแตกโอ้ไม่แตกแตกหนึ่งสวย แตกหนึ่ง มาสิ เปิดไปหัวแตกโอ้โห หัวแตกหัวแตกโอ้โห ซ้ำเลย แตกหนึ่ง แตกแตกโอ้ไม่แตกไม่แตก ปาดไปหัวแตกโอ้โห หัวแตกอะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ Diamond 1นะบวก95นะครับผม นะมี แตกหัวแตก ซ้ำเลย สวย ไม่ไหนไม่นะไม่มีเปิดไปหัวแตกหัวแตกสวยซ้ำเลยซ้ำเลยเฮ้ย สวย เปิดไปไตหนึ่ง ซ้ำเลยสวย เปิดไปหัวแตก ซ้ำเลย ไตหนึ่ง สวย นะมีนะปาดไป ไม่โดนไม่ละไตหนึ่ง ตายนี้บวก 74 ขึ้นเป็น Diamond 2ไปที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม ไป นะมี หัวแตก บนเนี้ยอัดตัวไปเลยอัดตัวไปเลยไตหนึ่ง นะมีเนี่ย เปิดไปไตหนึ่ง สามเลยสวย หัวแตกหัวแตก โอ้ยสักทองด้วยสักทองด้วยสักทองด้วย มาดูตานี้ครับผม ตานี้แอะบวก24ไม่เป็นไร เปิดไปไตหนึ่ง สามเลย ไตหนึ่ง สามเลยสามเลย ไตหนึ่งโอ้โหอัดตัวไปเลยนะหัวแตกแดงแป๊ด ปาโดนไป โอ้ไตหนึ่งสวย ไตหนึ่ง หัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด เปิดไปโอ้แดงแดงแดงโอ้ไม่ตายหัวแตก ตายซะ มาดูตายนะผม ตายนี้บวก52หัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด เปิดไปโอ้นึกว่าจะโดนหัว ไตหนึ่ง สวย ไตหนึ่ง ตามเลย
พี่ตึง
เปิดไปไตหนึ่งหัวแตก ไตหนึ่ง
เจ็บหนัก
ลาคิวไตหนึ่ง ไตหนึ่ง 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 หัวแตก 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 หัวแตกโอ้โห ตายได้บวก 70นะครับผมก็ขึ้นเป็น Diamond 3แล้วครับท่านผู้ชม บวกทุกตา ไตหนึ่ง สวย ไตหนึ่งอัดตัวนะหัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด ไตหนึ่ง ไตหนึ่ง ซ้ำเลย
มันอยู่ข้างนอกพี่
สวยไตหนึ่งหัวแตก ไตหนึ่ง ไตหนึ่ง หัวแตก ตายในบวก72นะ ไตหนึ่ง ไตหนึ่งสวย ไตหนึ่ง เปิดไปหัวแตก เดี๋ยวตัวตานี้ผมตานี้บวก29ตานี้ผมตานี้บวก42ขึ้นเป็น Diamond IV แล้วนะครับผมผู้ชมโอ้ยไวจัง หัวแตกโอ้โหแดงแป๊ดหัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด หัวแตก ไตหนึ่ง นายมีนะ อัดตัวไปเลยนะ ไตหนึ่ง ไตหนึ่ง หัวแตกไตหนึ่ง เปิดไปไตหนึ่ง สวย โอ้แดงแดงหัวแตก มาดูตานี้ผม ตานี้บวก83นะ โอเคไป มีนะมีไหมเปิดไปหัวแตกแดงแดงแดง ไปวอน ไตหนึ่ง ตามเลยสวย ไตหนึ่งไปวอนนะขึ้นไปก่อนขึ้นถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เปิดไปหัวแตกโอ้แดง มาดูตาเนี้ยผม โอ้โห Diamond IV โอ้โหก็ขึ้นเป็นแดงไปที่เรียบร้อยกับ ID นี้จาก Diamond 1สูตร Heroic นะครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณน้องเขา50 บาทด้วยนะครับที่ donate เข้ามาก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมก็สัญลักษณ์ Heroic ตาที่ 3ของน้องเขานะครับก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นี่ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย